สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุนันทภูมิครับวันนี้ผมอยู่สวน สอทิติศักดิ์ นะครับหรือรู้จักกันในนามสวนพี่กำจัดนะครับ วันนี้วันที่ห้าสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ผมมา เยี่ยมชม นะครับพอดีจะผ่านไปสวนแม่แหลมด้วยนะครับก็เลยตั้งใจแวะมาหาพี่กำจัดที่แปลง เป็นทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนสองปีกับสองเดือน สองปีกับสองเดือนทุเรียนด้านหลังผม นะครับมีประมาณสักร้อยต้นนี่แหละนะครับมีประมาณสี่แถว นะครับก็ปลูกไว้ตอนที่ปลูกเนี่ยก็คือเป็นการเริ่มต้นอย่างถูกวิธีจริงๆนะครับเพราะเรามาเจอกันเนี่ยก็คือตั้งแต่ขุดบ่อเลย นะครับขุดบ่ออ่ามีการเตรียมแปลงที่มี รูปแบบการเตรียมแปลงที่เป็นลักอ่ายกโคกรัศมีวงกลม นะครับแล้วก็เป็นรูปของกระทะคว่ำ นะครับ สังเกตจากบนบนบนโคนนะครับ บนโคนลงมาเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของกระทะคว่ำเนาะอ่าถ้าไปไปอย่างสามต้นนี้เห็นชัดอันนี้จะเป็นสี่แถวนะอันนี้จะเป็นต้นเอกเลยก็เป็นสี่แถวของเขา นะ รูปแบบก็จะเป็น ยกโคกที่ มีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็ได้มาตรฐาน มีการวางระบบน้ำ นะครับก็คือเป็นการเริ่มต้นอย่างถูกวิธีเลย นะครับแล้วระยะการปลูกก็ได้สี่แถวเพราะว่าด้านด้านข้างก็จะเป็นต้นยางเนาะ นี่เจ้าของกำลังปั่นจักรยานมานะครับ แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในแปลง นะครับอันนี้ดูคุณภาพใบนะครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์นี่มาเลยเดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของสวนหน่อย นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไหว้เหมือนนักมวยเลยว่าชื่อสวน <laughs> ชื่อสวนเหมือนชื่อนักมวยใช่ไหม
เออ ไข่ไข่น้ำห้วย
ค่ายมวยใช่ไหม
ไข่ห้วย
สอสอทิติศักดิ์ใช่ไหมโอ้แน่นอนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไปว่าเป็นสองปีกับสองเดือน
สองสองปีกับสองเดือน
สองปีสองเดือนนะครับแล้วก็มีรูปแบบการวางแผนที่ชัดเจนเนาะตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ ครับครับครับ ครับ
นะครับจะสังเกตว่าโอ้โหวางวางรูปแบบแปลงมีการเตรียมแปลงก็คือเป็นรัศมีวงกลม
เออ ครับ ครับ
นะครับยกโคกในรูปแบบของกระทะคว่ำ
ครับครับ
อ่าแล้วก็มีการวางระบบน้ำ
ครับ
ก่อนที่จะลงปลูก
ครับครับ
หลังจากที่ลงปลูกก็มีการดูแลที่ชัดเจน
ครับ
ครับมีรอบอะไรบ้างเอาหลักๆของเราเลยที่ที่เราทำแล้วแบบชัดเจนมากเลยก็คือในรูปแบบของการให้น้ำ
น้ำน้ำ
อันนี้ให้น้ำแบบไหนตอนนี้
ตอนนี้ให้สิบห้านาที
สิบห้านาทีทุกวัน
สิบห้านาทีทุกวัน
อืม
ฝนตกก็
ก็ฝนตกนับเป็นวันลดน้ำ
รถเออวันวันรถไม่ไม่ให้
ไม่ให้อ่าก็คือวันที่ฝนตก
เออไม่ให้ถ้าไม่ไม่ตกหนึ่งวันหน้าดินดูจากหน้าดินถ้าถ้าแห้ง
ก็จัดการเลย
จัดการเลย
อ่าก็คือรูปแบบตอนนี้ก็คือชัดเจนก็คือความสม่ำเสมอของน้ำก็คือสิบห้านาทีทุกวัน
สิบห้านาที ครับ ครับครับกับน้ำ
ยกเว้นวันฝนตก
ครับ
อ่าแล้วทางดินปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นอินทรีย์เคมี
ครับก็เป็นหกสามสามเนี่ย
อินทรีย์เคมีหกสามสามตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
หกสาม ครับหกสามสาม
ครับแล้วก็ทางใบก็
ทางใบก็
เป็นพลังใบ
ถ้าเป็นพลังใบ
ชุดพลังใบ
เออชุดพลังใบ
อืมแต่ที่เห็นเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการเก็บแมลง
ครับแมลง
ครับเพราะว่า หลังจากที่ได้อะไรนะ โอ้ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเข้ามาเพราะว่ามีข่าวมาเลยอยู่แล้วว่าพี่กำจัดเก็บแมลงได้ดีมาก
ครับ เก็บแมลงสี่อาทิตย์หนึ่ง
ก็คือทุกรอบ
อาทิตย์ละเทือเดือนหนึ่งสี่ครั้งแมลง
อ่า
ครับ
ก็
กระบวกตัวปุ๋ย
ก็คือไม่เสียรอบใบเลยพูดง่ายๆไม่เคยเสียรอบใบตั้งแต่ปลูกมา
ครับบ่เสียรอบใบบวกครับ บวกตัวปุ๋ยไปน้ำพร้อมเรียบร้อยครับ
อ๋อก็คือบวกชุดพลังใบไปเลย
พลังใบไปเลยบ่ต้องไล่รอบ
อืมครับ
แต่ว่าล่านั่นล่านั่นเป็นสองอาทิตย์บวกยาล่า
เพราะว่าเก็บเก็บใบดีมาก ยาลานี่นี่คือรอบเป็นรอบ
รอบเป็นรอบยาล่า
อ่า รอบเป็นรอบ โอ้สุดยอดมากถือว่าสวยมาก
ก็ เออก็คุณโนว่าอะไรก็เตรียมการมาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อ๋อ
<laughs> สโลแกนนั่นจำได้อยู่
สโลแกนยังจำได้ไหม ใช่ใช่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นดีมันก็จะ
เออ
คือการบริหารงานมันก็จะง่าย
ครับ
นะครับอันนี้คืออยู่ในส่วนของทุเรียนเล็กเนาะ
เออ ครับ
ถ้าเกิดเตรียมแปลงมาดีวางระบบน้ำมาดีการลงปลูกถูกต้อง
ครับ
อ่าการดูแลพื้นฐาน
เออมีโค้ชมีอันนี้ดีมีพี่เลี้ยงมีโค้ชมีเทรนเนอร์ดีกับบ่เมื่อย
อ่า อ่าไม่เมื่อยใช่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีงานแก้ให้เราครับเพราะว่า
บ่เมื่อยบ่เมื่อย ครับครับเออเออ
คือเริ่มต้นมาดีอยู่แล้วเตรียมแปลงมาดี
เออ ครับ
ยกโคกรัศมีวงกลมมีการวางระบบน้ำมีการลงปลูกที่ถูกต้องการดูแลความสม่ำเสมอของน้ำ
เออ ครับ
อ่าการใส่ปุ๋ยตอนนี้ใส่ปุ๋ยยังไงความสม่ำเสมอของปุ๋ย
ใส่ ใส่ปุ๋ยนี่เป็นเปลี่ยนแล้วเป็นยี่สิบห้ากับวันที่สิบวันวันที่สิบกับวันที่สิบห้าสิบห้าครั้ง
สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง
สิบห้าวันครั้งแต่ว่าใส่ไม่มาก
อ๋อใส่น้อยใส่บ่อย
ใส่น้อยใส่บ่อยเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนมาเป็น
อ่าก็คือแบ่งใส่ เมื่อก่อนนี่เดือนละครั้ง
เปลี่ยนมาเป็นสองเดือนนะเปลี่ยนแต่แต่ก่อนนั้นเป็นยี่สิบวันปุ๋ยนะ
อ๋อยี่สิบวันใส่ครั้งหนึ่ง
เออยี่สิบวันครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เป็นสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งเพราะว่าต้นโตขึ้น
ใส่สี่ห้าวันแต่เออแต่ว่าใส่น้อย
อ่าใส่น้อยใส่บ่อย
ไม่ได้ใส่มาก
อ่าก็คือความสม่ำเสมอละว่าสิบห้าวันคุณต้องได้กินครั้งหนึ่ง
ต้องกินครั้งหนึ่งเออ
อ่าแล้วก็ชุดทางใบบวกกับยาแมลงก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
โอ้
เออทางใบ
ว่าผลลัพธ์แบบ
ยาลายาลาก็เป็น
รอบเป็นรอบ
อาทิตย์เว้นรอบเป็นรอบยาลาเออ
อ่ารอบเป็นรอบโอเค โอ้ถือว่าสวยสวยสวย เดี๋ยวผมเดินเข้าดูในแปลงนะครับ
โอเคโอเคครับผม
นี่ก็เป็นต้นคู่ ในนี้ก็จะมีไม่กี่ต้นที่เป็นต้นคู่เนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นเป็นต้นเดี่ยว นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะ นี่ก็ดูรูปแบบ นะครับการวางโคก ดูรูปแบบดูการเก็บใบนะครับ แมลงไม่ค่อยได้กินเลยนะครับเก็บใบดีมาก นะ นี่ก็เป็นการรูปแบบการปลูกที่ ที่ผมคอยเน้นย้ำมาตลอดว่ามันมีวิธีการที่ในระหว่างที่ตอนที่เราปลูกมันยังไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะครับแปลงนี้ก็จะเป็นการปลูกพืชพี่เลี้ยงก็จะเป็นกล้วยส่วนใหญ่ นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอาออกเอาออกเอาออกแล้วแต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับยังเอาออกไม่หมด ก็จะเป็นกล้วยที่เป็นพืชพี่เลี้ยง ก็คือตั้งแต่เริ่มปลูกเลยมีรายได้จากกล้วยเพื่อที่จะเอามาดูแล ทุเรียนนะครับ ก็เป็นพืชพี่เลี้ยงไปคำว่าพืชพี่เลี้ยงเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าการปลูกพืชพี่เลี้ยงไม่ใช่ว่าการไปปลูกเพื่อที่จะเอามาช่วยในเรื่องของการพรางแสงหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับ ทุเรียนเป็นเป็นเป็นไม้เป็นไม้หลักเป็นไม้ประธานเป็นพืชประธานที่ไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าเวลาที่ใครมาอยู่ใกล้ๆเขาก็จะแพ้ นะครับเป็นเป็นเป็นพืชที่แพ้พืชอื่นนะครับแต่อันนี้ก็เลยจะให้ปลูกห่างจากสังเกตนะครับ การปลูกกล้วยของพี่กำจัดเนี่ยกับต้นทุเรียนนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นกอกล้วย เป็นกอกล้วยที่จะปลูกพืชพี่เลี้ยงอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วอันนี้เป็นต้นทุเรียน นะครับ ก็จะปลูกรัศมีห่างกันมาก นี่ครับ ห่างประมาณสอง สอง สอง สองถึงสามเมตรเลย นะครับเพื่อให้ทุเรียนเนี่ยแตกองค์ทรงพุ่มได้นี่ทุเรียนสองปีกับสองเดือนนะครับสองปีกับสองเดือนแล้วดูเขาแตกองค์ทรงพุ่ม ไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวด้วยนะ นะครับ ต้องบอกว่าทั้งแปลงเป็นแบบนี้ นะครับใครสนใจอยากจะมาแวะชมนะครับสวนสอทิติศักดิ์เนาะอ่าเส้นชำม่วงไปซำขี้เหล็ก นะครับอยู่แถวแถวอ่าถ้าถ้าเลยออกไปทางขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นวัดป่าซำม่วง นะครับถ้าเกิดไปซ้ายนี่ก็จะเป็นบ้านซำขี้เหล็ก ขี้เหล็ก นะครับเป็นซำขี้เหล็กเป็นอ่าบ้านพานของคุณหารไปเลยแต่นี่อยู่เขตของอำเภอกันทรลักษ์นะครับก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยสังเกตว่าแตกองค์ทรงพุ่มดีมากแล้วดูอย่างต้นนี้